สบายดีเมื่อนี้ก็มาอยู่กับสองสลาคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้สลาสิผ้าพี่น้องออกลัาเงินยวนยามเร้าวสซานเมื่อนี้สลากะรผ้าพี่น้องมาเฮ็ดเวียกคือเก่ามาผอกับพี่น้องเฮานี่แหละนี่อันนี้ก็เป็นกรรมกรคือเก่าพี่น้องกรรมกรเฮากับชีมาแต่เสาแน่เพราะว่าเขารวมแถวตอนประมาณ หกโมงยังคนาะน่ะมันยังมืดเนาะพี่น้องนี่มากกับมาเอาคอนโดคันใดเอาหนีเอานั่นนะพี่น้องเพราะว่าคนมันลาลเขัากัญญาตคันใดกันได้นนพี่น้องท้าบอม,มาเสาก็คือสีแบบบอดดเฮิตเบียกยังขนะ่าดน่ะข้าวกะทีมงานท่าคือเก่าพี่น้องกะสีมาปิดดอกคือเกา่านี่แหละอ,อ,อันนั้นข้ากกะทายโดนตัวเขาอันนั้นเขาสีดยายามเสาพี่น้องก็เป็นบรรยากาศยามจะเศร้าเลยตอนนี้กำลัง เรียนแถวนะเรียนแถวเขานับคนยังประมาณนี้เนาะฮะคนกัมมาแล้วไขรประตูปึ๊บเผากรรมกร่อนกันยางมาเรียนแถวแบบนี้เลยทุกคนนี่บรรยากาศยามเสาร์เนาะที่จริงแล้วฮามาเห็ดเวียกอยู่ประเทศเอ่ยอยู่นําบริษัทจีนเขากัมมาแต่เสาร์ได้พี่น้อมมาสวยบย่ได้ได้ฮต้องมาแต่เสาร์เพื่อเขาสีนับอ่ากรรมกรกรมมกรเนาะฮเขาสิทายหูอียังประมาณนี้ะนะแลละก็คัดคนเกา่าคัดคนใหม่สังประมาณนี้นะทุกคน เขาก็มาแต่เสาวในอู้อันลำบากอันตรับลำบากลำบนขนาดได้พี่น้องกลัวสิมาไดเห็ดียากคิดงานก็ได้ตื่นสามากการตื่นแต่สาเลยฮะนะลูกหนึ่งขาวหนึ่งน้ำกระแตเสาวผลละพี่น้องสามโมงสี่โมงผลละออกเดินทางมาหอดส่วนกล้วยจีนกรมมาเลียนแถวจัดแถวยังประมาณนี้แหละนี่เฮากะแจ้งปึ๊บเฮาก็มาหอดล็อกระไดเขาบ่ไดอยู่ที่หรงงานไหนทุกคนเพราะว่าเลียนแถวแล้วเฮากะกะเกี่ยม เอาเอาสิ่งของที่เอาสิมาเฮดเวียคนะเอาคันได้เอาพมเอาเจียเอายางเอาอามีดหน่อยสั่งคนะทุกคนกับพายใส่ถอกใส่ทงหายเนาไข่หน้ามาเนาะพี่น้องนี่เราก็หอดล็อกแล้วตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะจ๊ะทุกคนหอดหกโมงปึ๊บเราก็มาหอดล็อกแล้วก็มาเฮดอาเสียบโพมเสียบยางแบบนี้นะทุกคนนี่เราก็มาเสียบพมอาใส่ทงเออยัง มหัดใส่ออกเส่แอวเฮานี่แหละประมาณนี้แหละแล้วก็ถือคันได้แบกคันได้เข้าในปากล้ยแล้วก็ไปปิดดอกกล้ยเลยนี่บรรยากาศยามสรบของเฮาทุกคนแต่ละคนก็คือแบบต้องเลยเสียบนี่เสียบแบบนี้เสียบพมใจเพื่อสิไม่หงยางกลยย้ยฮนาบัให้ยแบบว่าเข้าปกกล้ยเนาะบัให้ยกล้ยมาฉึกเด็ดสังประมาณนี้นี่แหละเดี๋ยวมืออื่นสาวนองลาว่าสิเปียน์อยากไหมพี่น้องนองลาว่า อ่าถ่ายคลิปเอฟซีเบิ้งไม่แต่ปิดดอกลายเด็ดซีสีเบื่อหนะจากลดยไก่ายาฝาเบื่อได้พี่น้องอาะซีพนองหลาักกาสบีประมาณนี้แหละพี่น้องบางข้างกะถ่ายคลิปเกี่ยวกับเห็ดกินเห็ดยากบางข้างกะไปให้ไปส่วนบางข้างกะเกี่ยวเขาวเกี่ยวน้านาะแล้วอันนั้นเพราะวันนองหลัเห็ดอีนังนองหลากาักก็จะถ่ายให้เบิ้งเป็นล้วว่าช่วงนี้นองหลาักะามาเห็ดเวี้ยงนะพี่น้องมาเห็ดเวียกอ่าอยู่ที่ส่วนกว้อยจีนเนาะมาเห็ดเวีย้ยงรายวันจ้า เฮากลเลยแต่ท้ายคลิปเตยอยู่ส่วนกล่วนี่แหละจังไลกัอดเบิงนากานเด้อพี่น้องนี่อันนี้กามาฮอดนี่ปุ๊บเฮากะมาปิดดอกเลยทุกคนนี่ใส่ยางกอนใส่ยางเหลก็กกใส่พรมใส่พรมเหลก้กกามาติดอ่ามาปิดดอกแลวกะติดเจ้ยแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยจ้ารีวิวห่าเอฟซีเบิงการเหตดเวียอยู่ ส่วนกว๋วยจีนแบบเขาอนามัยกว๋วยเขาขนาดได้แบบว่าพเพื่อให้กว๋วยเขาได้ระดับเกรดยังประมาณนี้เนาะอีกต่อไปเขากระสิเปิดโรงงาน้ะจ้าทุกคนเขา,าสิ่หับคนแต่ว่าเขาคือสี่ฮับดอกเขาเห็ดเวียกในล็อกมีเห็ดเวียกในโรงงาน,น,งานยังในเวียกของโรงงานเขาก็สีจ้างแพงกลัวกันอีกเขาสีจ้างวันหนึ่งแสนเจ็ดสิบพันกีบถ้าเห็ดเวียกอยู่ในล็อกยู่ได้แต่แสนเศร้ารที่จริงแล้วเห็ดเวียกอยู่ล็อกะมันเมื่อยนะทันทีเขาสิเพิ่มให้เวี้ยกอยู่ล็อกกับโบนะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทีมงานเฮามาเหตเวียกเลยนะทุกคนมาฮอดนี่กาบบุนาเวียกเลยนะทุกคนเพราะว่าบ่อยากษ์ซีซ้อนเพระบาะว่าเฮาเป็นคนเก่าอย่างผวกมันนี้มันกัเฮาหูเรื่องแลยนะบูหนาเวียกของตัวเองแลวกับมาฮอดล็อกเลวกับปึ๊บปับปึ๊บปับเลยเหตเวียกเหดงาน นะนี่ทุกคนจ้าสว่วนกว๋วยก็คือเกานี่แหละเอฟซี FC ทามาควนกว่ส่วนก๋วยจีนคือลายแท้เป็นยังคนลาวคือแบบบ่อปลูกเองบ่อลงทุนเองยัง,รง,นะยยยยงประมาณนี้นะแหลวก็คล้ายก๋วยคล้ายยังประมาณนี้เนาะดีโอเคนะ้องละซีบอกให้สูฟังเลยเนะาะถามว่าเฮาซีปลูกเองขนะดเฮากับ,บนะนะแบบบ่มีทุนนะเนาะแบบว่ารัฐบาลบ่อใด้ซวยขนาทุกคนจำศิลูกเองเฮาก็ตรงได้ลงทุนเองทางเบิร์ดเนาะ ก่าเฮาสิโอ้ยวอามันอยากได้ก่าเฮาสิมาได้แบบเพราะว่าเข้าตรงได้ได้ดุดได้ยังได้ซื้อโทมาต่อนามต่อยังขนาทุกคนเขาก็ตรงได้ทางนามทางยังมาให้ได้มาตะทานและก็ให้นามมันบ่ขาดขนาดบ่ใหกล้วยมันขาดนามขาดในตรงได้ต่อโทต่อยังอีกสรุปคือว่าเฮาคือสีแบบเท็ดบ่อได้่นนะคนจีนเขามาเฮ็ดคนจีนคนเวียดเขามาเฮ็ดเขาลงทุนหลายขนาดเพราะว่ามัน คือแบบเป็นของบริษัทนะบรเมนว่าบรเมนว่ามันเป็นของส่วนตัวอะไรมันเป็นแบบของของของประเทศเขาเขามาเขามาเ้าดินนางประมาณนี้แต่ว่าเข้าบริแบบว่าจริงแล้วหันตามเขาว่าเข้าบริษัทคล้ายดินนะนะเขาเศร้าเอาเนาะเขาเศร้าเอามันมีใบสัญญาเศร้ญญา,ญญาแล้วก็ค้นว่ามันครบปีครบยังไรเข้าก็คือคนเวียดกรม เขาเซาดินเหล่ามาเฮ็ดแล้วก็คันมันคบปีแล้วก็เมื่อสัญญาขคงคนเวียดเข้ากับมาห้คนจีนเซาวตอสิฮะนะสรุปก็คือคันเฮาสีเฮ็ดเองก็คือสิบกเกิดบ่เงยดอกเพราะว่า้าเฮาต้องลงทุนหลยจะเข้าสีไใดากาเบียกลัวอีกแล้วก็มาปูกอีกแล้วก็ต้องดึงทอกดึงทอซื้อหญ้ามาบำรุงซื้อหญ้ามานีมานันอู้ ยานีสุดยอดเลยนะทุกคนเบ่งแหมกลางคืนเข่ากระซีดยากลางเวรเข่ากระซีดยานะทุกคนแต่ว่าเฮานี้อยู่ในส่วนกลวยนี่มันเสี่ยงรายนะแต่ว่าเฮาบ่มีทางเลือกเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีที่ไปเฮาบ่มีเงินเสียธุรกิจเองอย่างประมาณนี้นะทุกคนแต่บางคนเขามีธุรกิจอ่าเขามีเงินเข้ากับค้าขายเคยนี้เฮ็ดนั่นเข้ากับอยู่แบบอยู่ือนอยู่ซานนะแต่ว่าเฮาแบบหนึ่งมาเฮาแบบ ว่ามันบอมีเฮาบดาเฮียนจบอียังคนะเฮาก็บ่มีอ่าสร้างความอื่นความสามารถตานอื่นเฮาก็มีแต่มาเฮียนเฮ็ดน้ำเวดน้ำจีนนี่แหละพอเขาเอาแกไขสถานการณ์ยามเฮาบด้เฮ็ดไทยเฮ็ดนาก็พอด้มาหาเงินอยู่น้ำเยดน้ำจีนเนาะก็พอด้เงินเลี้ยงปากเลี้ยงทองตัวเองหาสาวกินข้ามแบบนี้แหละหาเสาวก็มากินขําเนาะพี่น้องเงินที่น้องละหาก็อ๊้บด้เก็บดอกพี่น้องเอ้ยไปกินเนาะ ห้าตอนสาวตอนแรงกะไปซื้อน้ำดื่มน้ยาค่ะนะประมาณนี้เลยเฮากะคือแนวนี้แหละที่เฮาบอสมารถอสวนสก๋วยเองได้เนาะคนเราบอกสมารถเองเพราะว่าเฮามีทุ่นไปพวกที่เขามีทืนอีนยังกะหนาที่บอสมารถปลูกก๋วยได้นะทุกคนเพราอ่าเฮาต้องใส่ทุนนลายคือเฮาต้องได้ดุดดินเฮากะตตองแบบได้จ้างเขาหันจักว่าเท่ารอีจังสีมาเป็นดินแลวกะมะกะโดมะกะอันนั้น ก๋วยอีซา,างอีกเพื่อเอาสินมาปลูกมันยาหั่นะอ้มันยากมันลำบากลำบนห้ายพี่น้องถ้าบบเมนถ้าบ่เป็นบริษัทที่จริงแล้วก็คือสี่แบบบ่ได้ปลูกเองบ่ได้ยังประมาณนี้เนาะและการเขาว่าเฮ็ดเวียกตํางคนจีนเฮาสองซื้อเครื่องคนจีนมันโบเมนเนาะเฮากะซื้อสินค้ามาจากประเทศไทยพี่น้องคนลาาเฮาส่วนลายกัสิน้านเข้าเครื่องของประเทศไทยมาสู่ประเทศลาวเราเห็นบบเงินจังเฟอหนะั่นน้ำส่วนรายกสิสื้อเครื่องของไทยมา แต่ว่าอยู่อัตตปื้อเฮานี่ส่วนหน่อยเนาะสิเป็นเครื่องของไทยมาส่วนใหญ่ก็สิเป็นของเวียดนามเนาะอย่างเซนเห็นข้าวแป้งซ้อมแป้งหาโทรศัพท์โทรศัพท์อีหยังแล้วก็เครื่องของเครื่องกินยากเปิดหนวกเป้นนันวเกรืองไอังขน,นาแเด็กินเนืออยากอีสังส่วนใหญ่ก็เป็นของคนเวียดเนาะเขามาขายประมาณนี้เลยอ่าโอเคตอนนี้เฮาก็สิมาพาทุกคน มาสืบต่อภารกิจของเฮานี่แหละพี่น้องว,วันวันมีเต่มาปิดดอกกัวยนี่แหละบ่ได้ไปทางใดเลยเพราะว่าเฮาว่ามีทางไปเนาะบางคนเข้าลุกมันในซังเขากลับไปลุกหมอกลุกมันเขาแต่ว่าเฮานี่บ่มีหมอกมีมันซังเขากลับมาเหตุอยากนำกินนี่แหละนี่มาปิดดอกกุย้ยคือเก่าพี่น้องจา๋าอดอดู่นี่แหละ แต่ว่าเขาเอาหลายคนอยู่ด้เขาเอาแบบผู้หญ่แบบว่าพวกผู้ชา,ายสไลด์เขาสีแยกกันเหตุอยากอยู่นีพี่น้องบ่งคือว่าบริหารรวมกันไดแบบว่าผัผู้ชายบางทีเขาก็ับไปตัดปีเลยกับไปดึงเสือเลยกับไปสีจ้าเนาะและ้วการสนับหยิงเฮาก็คือไปห่อกล้วยแลยกับเสียหญ้าเลยกับปิดดอกกล้วยเนาะสีประมาณนี้แหละอยากผูหยิงเขาคนเฮา แต่ว่าบางครั้งก็ไดไปสีดยาคือกันแต่ว่าที่จริงแล้วเข้าก็บให้ผู้หญิงสีดยาอย่างประมาณนี้แบบว่ามันเมื่อยแหลวก็ถาดยามันแห้งคือโอ้้องหลาบแบบเฮ็ดเปียกมาตอนนั้นทานนะพอก้องหลับปิดดอกอยู่ล็อกตัวนี้แหลวก็เข้าไปสีดยาหนำนนำมันน้ำกดน่ะนะบัดมาตอนแรงมามันออกตุ่มเลยแบบว่าแพ้ยาอย่างผมเด้ขอพอกี้คานนั่งแกะขี้เล็บนี่นุ่นแทงขี้คาดน,นี่ ใคบราเยเ็ลเออสนกดูมันเนาะพอสะเป็นลูกภัยไผยใดแน่นอนนวนี้่ดูมันขนาดเอาโจเบอผสมกัเล้าแก่นางรองเนี่ยเอออันนี้นางคารคานแกะคิเล็ปนี่แกะคิเล็บอยู่สองแห้งค้กานนั่งเสร็จมือเซยเวียกบัทันแล้วซอนี่ในดูมันขนาด เป็นเมียละแวมได้แล้วแนวนี้รองเลยเป็นยาเคอมคนอื่นไม่ได้นอกจากเมียเคิมบายรองวายาสิประมาณโอเคมายอกเด็กหน่อยแล้วค่ะมาร่วมแถวจ้าทุกคนพอดีว่ามันหอดมงเลิกกั้น้องหล่ะก็เลยไปแซวเด็กหน่อยเพิินว่าเอ้ยนางแกขี้เล็บเิ็ดเบียยที่จริงแล้วกะ เห็ดเวนะียกมันหอดสมองพักเลยเนาะแล้วก็ยังไปโยกเด็กหน่อยเพิ่นนะนี่กับมาหอดน,นี่กับมารวมแถวเก็บเงินเออประมาณรับเงินจ้านี่หับเงินวันหน,นึ่งแสนซาวคนาเพิ่นกระจายเงินให้เชืช่อเรื่อจ่ายเงินให้คนละแสนซาวาก็กลับบ้านกันเลยนี่ก็เป็นหัวหน้าที่แบบเขาจ่ายเงินให้เฮาจังประมาณน,นี้นะทุกคน โอเคจ้าเมื่อนี่กับพาพี่นอ,อกมาเฮ็ดยาคือเก้าและกาข้อโตคลิปไปซำหนีก่อนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย